ตั้งแต่เรามี Bitcoin ขึ้นมาบนโลกนี้นะครับ ตอนนี้เราขุดกันไปแล้วนะครับ ทั้งหมดเนี่ยมี Bitcoin อยู่บนโลกนี้ที่ถูกขุดขึ้นมา 19 ล้านเหรียญแล้วครับ จากทั้งหมด 21 ล้านเหรียญเท่ากับว่าเราเหลือ Bitcoin อีกเพียงแค่ 10% เท่านั้น หลายคนฟังข่าวนี้อาจจะตกใจว่าอ้าว Bitcoin จะหมดโลกแล้วเหรอ ไม่ครับ อีก 10% เนี่ยใช้เวลาอีก100 กว่าปีเลยกว่าจะขุดหมด ถ้าใครได้ดูพอดชาร์กตอนที่ 17 เรื่องของคริปโตเคอเรนซีนะครับ อันนั้นผมเล่าประวัติ Bitcoin แบบละเอียดเลย คุณก็จะมีข้อมูลว่า ในนั้นน่ะผมก็เดาว่าเราขุดกันไปประมาณ 19 ล้านเหรียญแล้วใช่ไหมครับ อันนี้เนี่ย ตอนนั้นตอนที่ทำพอดชาร์กตอนนั้นเนี่ยผมหาไม่เจอนะ คือผมพยายามหาว่า มันจะมีเว็บไซต์ไหนไหมที่เขารวบรวมสถิติว่าการถอดบล็อกของบล็อกเชนเนี่ย มันถอดไปแล้วกี่บล็อก แล้วมันตีเป็น Bitcoin ที่ขุดออกมาได้ทั้งหมดกี่เหรียญแล้วตอนนี้จำนวนล่าสุดคือเท่าไหร่ ผมมาหาไม่เจอ ซึ่ง พอมีข่าวนี้มาอีกทีหนึ่งผมถึงจุดใต้ตำตอตัวเองนะครับคุณผู้ชมไม่น่าเชื่อ เราสามารถดูได้ แล้วเว็บไซต์เนี่ยง่ายมาก มันคือเว็บไซต์ blockchain.com ทำไมผมหาไม่เจอ <laughs> นะฮะ ถ้าคุณเข้าไปใน blockchain.com คุณจะเห็นเลยว่าตอนนี้ มนุษย์เราเนี่ยขุด Bitcoin ขึ้นมาในระบบนะครับ จากการถอด1บล็อก แล้วมันก็จะได้ Bitcoin มาในยุคแรกๆนี่โอ้โหถ้าดูจากพอดช้านะ ยุคแรกๆเนี่ยเราถอด บล็อกเชน1บล็อกได้ จะมี Bitcoin ออกมาถึง50เหรียญ แต่ ซาโตชิ นากาโมโตะเนี่ยเจ้าของทฤษฎี Bitcoin เนี่ยเขาได้ตั้งเอาไว้ว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องเหมือนการขุดทองในธรรมชาติ ขุดแร่ในธรรมชาติ ยิ่งคุณขุดขึ้นมาเยอะเท่าไหร่ ของที่เหลือเริ่มน้อยลง ความยากมันต้องเพิ่มขึ้น ไม่ใช่ขุดเท่าไหร่ก็เจอ ขุดเท่าไหร่ก็ได้เท่านี้ ของมันมีน้อยลง มันต้องยากขึ้นเรื่อยๆ เขาก็วางกลไกให้ Bitcoin เนี่ยมันมีความยากขึ้นเรื่อยๆ สิ่งนั้นเรียกว่า halving ครับ halving นี่ถ้าผมจำไม่ผิดนะ คือประมาณ 200,000 บล็อก ทุกๆ 200,000 บล็อกของบล็อกเชน มันจะครบปรากฏการณ์ halving 1 ครั้ง halving 1 ครั้งก็จะทำให้ 1 บล็อกที่เคยขุดได้ แล้วได้ขุดเสร็จแล้วจะได้รางวัลเป็น Bitcoin 50 เหรียญ มันจะลดลงครึ่งหนึ่ง มันถึงตั้งชื่อว่า halving จาก 50 ในอดีตผ่านมาซึ่งที่ผ่านมานะ เขาคำนวณว่าทุกๆ 4 ปี เราจะขุดกันครบ 200,000 บล็อก แล้วมันก็จะ halving 1 ครั้งทุกๆ 4 ปี 4 ปีจาก 50 เหลือ 25 4 ปีถัดมา 25 เหลือ 12.5 4 ปีถัดมาอีก 12.5 เหลือเท่าไหร่ เหลือ 6.25 ทุกวันนี้ เรา halving ครั้งล่าสุดเมื่อปี 2020 ที่ผ่านมาครับนะฮะ เขาบอกว่าตอนนี้1บล็อกเนี่ย คนจะขุดได้ ในทุกๆ10นาทีอุ้ยเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ1บล็อก10นาทีเลยเหรอ หรือ144บล็อกต่อวัน ปัจจุบันนะครับมีเหรียญที่ถูกสร้างขึ้นจำนวน900 BTC ต่อวัน1บล็อกถูกขุดได้ภายใน10นาทีแล้ว144บล็อกต่อ1วัน1บล็อกที่แตกออกมาได้จะมี 6.25 BTC อยู่ในนั้น แล้วจะมี halving อีกทีหนึ่งในอีก4ปีข้างหน้าก็คือ 2024 ตอนนั้นเนี่ย1บล็อกก็จะเหลือแค่3 จุด เท่าไหร่อ่ะ 6.25 ครึ่งหนึ่ง 3.12 3.12 BTC ออกมา มันเป็นเหตุผลว่าความยากมันจะทวีคูณขึ้นเรื่อยๆ หลายคนอาจจะกังวลว่าเอ้ยซื้อเครื่องขุด Bitcoin มาตอนนี้ มันขุดไปทั่วโลกอ่ะทฤษฎี Bitcoin นะเขาเขียนไว้ว่ามี 21 ล้านเหรียญ เราขุดไปตั้ง 19 ล้านเหรียญแล้วเหลือเท่าไหร่เนี่ยเหลือ 2 ล้านเหรียญเนี่ย งั้นขุดอีกได้แค่ไม่กี่ปีก็ไม่คุ้มแล้วสิ จริงๆไม่ใช่ครับ เพราะว่าไอ้ halving นี่แหละที่ทำให้มันยากขึ้นเรื่อยๆ แล้วมันก็จะเหลือน้อยลงเรื่อยๆ แล้วเราก็จะขุดได้น้อยลงเรื่อยๆ ถ้าเป็นไปตามที่ซาโตชินากาโมโตะวางเอาไว้ Bitcoin จะหมดจากโลกนี้ในปี 2140 ปีนี้ 2022 เท่ากับอีก 120 ปีนะ อีกประมาณเกือบเกือบ 120 ปีเลย อีกเป็น100 ปีครับ คนที่จะซื้อเครื่อง Antminer คุณจะซื้อเครื่องขุด Bitcoin ขุด BTC คุณซื้อเลยเพราะเครื่องคุณอยู่ได้ไม่ถึง 120 ปีอย่างแน่นอน <laughs> ไม่มีทาง ยังไงคุณก็ตายก่อนที่ Bitcoin จะหมดจากโลกนี้นะฮะยังไงก็แน่นอน เพราะฉะนั้นข่าวนี้นะครับก็เลยมาบอกว่ามันเหลือ 19 แล้วแต่อย่าตกใจ มันยังขุดได้อีกนานขุดได้ไปอีก100 ปี แล้วถ้าคุณอยากรู้ว่าตอนนี้ Bitcoin ขุดไปเท่าไหร่แล้ว คุณเข้าไปดูได้ที่ blockchain.com ในนั้นมี stat ต่างๆ เยอะแยะมากมายเก็บรวบรวม เขาน่าจะเป็นสมาคมบล็อกเชนนะที่แบบว่ามีองค์กรแล้วก็มีคอยดูแล และมีคนเก็บสถิติอยู่ ผมนี่เกาหัวตัวเองเลยทำไมไม่ไปหาใน blockchain.com ไปนั่งเดาอยู่ได้แต่เสือกเดาถูกนะ 19 ล้านเหรียญ
ล้ำหน้าโชว์